สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ที่เมืองซาปาครับด้านนี้เป็นถนนเมืองฮัวนะครับด้านนู้นก็ไปกลางเมืองนะครับด้านนี้ก็ออกไปทางนอกเมืองนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับแถวนี้มี ร้านอาหารหลายที่นะครับจะเลือกนั่งในร้านก็ได้นะครับแล้วก็แต่ว่าผมชอบนั่งข้างนอกมากกว่า ทุกร้านมี Wi-Fi นะครับแล้วก็สั่งอาหารอะไรมาราคาก็ถ้าเป็นจานหลักก็อยู่ประมาณแสนนะครับแต่ว่าถ้า เป็นอันนี้ผมเห็นแฮมเบอร์เกอร์ หกหมื่นห้าพัน นะครับก็สั่งมาทานกัน นะครับก็มีซอสพริกมีมันฝรั่งหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อเขาไม่ได้ใช้เนื้อจริงนะ เป็นเนื้อแบบเนื้อเทียมนะบางๆคือเป็นเนื้อแหละครับแต่ว่าไม่ใช่เนื้อแฮมเบอร์เกอร์หนาๆอย่างที่เราคิดนะฮะ บางทีหลายประเทศใน ผมไปที่อินโดนะครับที่มาเลหลายที่ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย คือแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่า ไม่ใช่เป็นเนื้อแบบ อร่อยอร่อยอย่างที่เราคิดนะครับนะ นี่ก็เสียงรถหนวกหูหน่อยนะครับพอสไตล์เวียดเนี่ยถนนเขาแคบเขาต้องบีบแตรกันไปบีบแตรกันมานะฮะ นี่ก็มันฝรั่งนะครับจิ้มซอส เป็นซอสพริกแบบเวียดนะ อืม อืม ก็แปลกๆครับซอสพริกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อืม ว่ามันมีเจ้าอร่อยนะแต่เจ้านี้ไม่ค่อยชอบ อ๋อ เรือสั่งอาหารอะไรเนี่ยอาจจะผิดหวังนะแต่ว่า หกหมื่นห้าเนี่ยมันเท่าไหร่นะ หมื่นหนึ่งก็สิบหกบาทนะครับ สองหมื่นก็สามสิบห้านะครับ ก็ อันนี้ประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับจริงๆก็ผิดหวังหน่อยนะฮะ แล้วก็ได้บรรยากาศนั่งกินริมทางนะครับ ก้อนใหญ่นะครับถ้ากินเอาอิ่มมาได้ นะครับบางร้านก็ต้องดูด้วยเวลาเข้าไปนะแล้วก็ดูซ้ายดูขวานะครับนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านที่เป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะขายแพงกว่านี้แล้วนั้นจะแบบเสิร์ฟพวกเนื้อออสเตรเลีย เนื้ออเมริกาก็มีนะครับของที่เวียดนามเนี่ยเขา import เนื้อเข้ามาเยอะนะฮะ นี่ครับก็ เดี๋ยวมาชิมกันครับผมลองกัดไปหนึ่งคำละนะฮะเดี๋ยวก็ลองต่อนะครับ จิ้มซอสหน่อยนะฮะ ใหญ่มากครับกัดไม่หมด เนื้อจะแข็งๆครับ ออกเค็มๆหน่อย แต่อร่อยดีนะ จริงอ่ะ เขาบางทีเนี่ยเขาก็กินแบบนี้นะผมเคยไปกินเมืองทางใต้ของเวียดนามและตรงนั้นไม่ใช่ย่านที่ อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้ย่านที่ ทำให้นักท่องเที่ยวคือไม่มีนักท่องเที่ยวไปแถวนั้นน่ะ เขาก็มีแฮมเบอร์เกอร์ก็กินประมาณอย่างเงี้ย นะฮะไม่ใช่เป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ๆอร่อยๆถ้าเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่ๆอร่อยๆเนี่ย แบบเนื้อชุ่มฉ่ำอะไรเงี้ยนะฮะ ให้แนะนำว่าไปที่ร้านลอตเตเลียนะครับมันจะมี ฟาสต์ฟู้ดชื่อลอตเตเลียนะครับ มีทั่วไปในเวียดนามนะครับแล้วก็จะมี แฮมเบอร์เกอร์อันหนึ่งนะครับโอ้อร่อยมากครับนะลองลองทานอันนั้นดูอันนั้น work กว่าอันนี้เป็นแบบเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์พื้นบ้านนะครับแล้วก็มีขายตาม สถานที่ทั่วไปไม่จำเป็นต้องแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่ฮะ วิว ก็ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับที่มาเลผมก็เจอแบบนี้นะฮะอินโดก็เจอคล้ายๆแบบนี้ นะครับก็เหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ท้องถิ่นราคาประหยัดนะครับสำหรับคนในพื้นที่ นะฮะก็พอทานได้ครับอันนี้ก็ราคาประมาณร้อยหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อครับของการเดินทางนะฮะ ได้ลองสิ่งแปลกใหม่ได้ลองอะไรนะตรงนี้ของซาปาเนี่ยจะมี ชาวเขานะครับจะเป็นม้งแดงตรงนู้นจะเป็นม้งแดงแล้วบางทีก็มีม้งดำเขาเอาของมาขายนะครับ ไม่ต้องคุยนะครับถ้าคุยแล้วก็จะตื้อยาวนะฮะ ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับไว้นะครับเดี๋ยวเขากำลังเดินมาหาผมแล้วเนี่ย ก็พยายามมองมองหาโอกาสที่จะขายของอันนี้ก็คุยกับฝรั่งนะ นี่ก็เป็นม้งแดงนะฮะ ก็ ผมก็พยายามพูดนะครับเขาจะได้ไม่มาทักทายอะไรครับอย่าไปสบตาแล้วก็อย่าไปคุยนะฮะนะฮะ กินอีกคำครับอร่อยครับ ผักที่ซาปานี่ดีมากเหมือนที่ดาลัดนะผักอร่อย ก็เก็บสีสันการเดินทางมาฝากจาก เมืองซาปาเวียดนามครับ ตรงนี้เป็นย่านของกินนะครับก็จะมีร้านอย่างนี้ครับให้นั่งหน้าร้านดูผู้คนผ่านไปผ่านมา ครับ